ข้าวเหนียวมันมาก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องคุณลักษ์พักผ่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำตามกระแสค่ะ กระแสตอนนี้กำลังมาแรงนะคะ คอนเทนต์นี้เราต้องทำแล้วค่ะ คือคอนเทนต์ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะ แต่ข้าวเหนียวเราไม่ได้ทำเองนะคะ เราซื้อมาค่ะ ไปจ้า เราไปกินข้าวเหนียวกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จัดจานเสร็จแล้ว ข้าวเหนียวเราซื้อมา ครึ่งกิโลนะคะ 70 บาท แล้วก็มะม่วง ถูกมากค่ะ โลละ 15 บาท 20 บาท มะม่วงจานนี้ 3 ลูกนะคะ ข้าวเหนียวครึ่งโล แล้วเขาก็จะแถมกะทิ แต่ว่าเจ้านี้เขาไม่ให้ถั่ว เขาเรียกถั่วอะไรนะ ถั่วเหลืองๆนะคะ ถั่วเหลืองอะ แต่มาโรยก็จะอร่อยนะคะ แต่เจ้านี้เขาก็ทำข้าวเหนียวมูนอร่อยค่ะ ไม่แพงนะคะ โลละ 140 บาท วันนี้เราจัดเลยค่ะ ครึ่งกิโล เดี๋ยวเราต้องราด น้ำกะทิก่อน ราดตรงที่มันเป็นข้าวเนาะ ค่อยๆราดค่ะ เดี๋ยวเราชิมข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวมันมาก อร่อยค่ะ กับมะม่วง คำนี้ ทุกคนคะ ฟินค่ะฟิน มันหอมมาก อร่อยด้วย ราดกะทิได้ด้วย ราดกะทิไปมันจะทำให้กินง่ายค่ะ แล้วก็เพิ่มความอ้วน อร่อย นี่ คำนี้ กินตามกระแส กินตามศิลปิน ข้าวเหนียวมะม่วงฟีเวอร์ สุดยอด มะม่วงก็หวาน ข้าวเหนียวก็มัน ราดกะทิ เข้ากัน เข้ากัน เอาสิคะ มะม่วง 3 ลูก ข้าวเหนียวมูนครึ่งกิโล อร่อยมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปทานต่อก่อนนะคะ วันนี้คงจะหมดแล้วค่ะ ครึ่งโลข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย มะม่วง 3 ลูก ข้าวเหนียวครึ่งโล ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้เจอกันทุกคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ